สวัสดีครับ วันนี้บิวซังก็พาทุกท่านมาชิมอาหารญี่ปุ่นอีกหนึ่งอย่างก็คือซูชิทีนี้ก็พามาชิมซูชิหลายร้านแล้วล่ะมันจะเป็นซูชิแบบว่านิกิริใช่ไหมคือมีข้าวปั้นใช่ไหมแล้วก็มีชิ้นปลาชิ้นอะไรอะปะไปบนข้าวใช่ไหมแล้วกิน แต่ว่าวันนี้เรามากินอีกแบบหนึ่งเป็นซูชิที่แบบมาเป็นเซตนะร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรนะคุณนายเอ็ม
ไทเรียวบะตะ
อะไรนะ
ไทเรียวบะตะ
ร้านไทเรียวบาตะอยู่ที่สถานีฟุดะนั่นเองใกล้ๆเดี๋ยวจะขึ้นแผนที่ให้นะจริงๆแล้วมันก็อยู่ใกล้ที่ทำงานบิวซังนั่นแหละวันนี้พักกลางวันไงก็เลยมากินแล้วก็จะมีราคาพิเศษนะทุกๆวันพฤหัสใช่ไหมตอนกลางวันเนี่ยมันจะลดราคา จากหลายๆพันเลยเป็นพันเลยเหลือพันแปดสิบเยนเท่านั้นบิวซังก็เลยพลาดไม่ได้ก็เลยต้องมากินที่ ที่ร้านนี้วันพฤหัสนี่อันนี้ก็จะเป็น เมนูนะ ของร้านนี้อ่านเห็นไหมอันนี้อ่านว่าลันจิก็คืออาหารกลางวันนั้นหนึ่งพันแปดสิบเยนเท่านั้นทุกๆวันพฤหัสแล้วจะมีอะไรบ้างมี อันนี้ อะไรไม่รู้โอซาซึเมะนิกิริอะไรก็ไม่รู้สิบสิบอย่างไม่รู้อะไรเหมือนกัน
ปันซูชิปันแล้วแต่วัน
ก็แล้วแต่วันเขาจะจะใส่มานะแล้วก็มีฮอกไกด้งฮอกไกด้งก็คือเป็นเป็นด้งด้งแบบฮอกไกโดมั้ง ส่วนนี้เบอร์สามก็เป็น อะไรนะไคเซนด้งก็คือเป็นด้งด้งแบบทะเลทะเลซึ่งมันมีอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่บิวซังสั่งเนี่ยก็อันนี้เป็น ซาชิมิเทโชคุซาชิมิเทโชคุก็เป็นมีซาชิมิมีข้าวมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าบิวซังสั่งนี่เลยเป็นเทมปุระเทโชคุแล้วก็มี ซาชิมิสเกะก็คือเป็นเซตเทมปุระแล้วก็มีซาชิมิมาให้กินด้วยแล้วจะมีชวันโมชิก็คือไข่ตุ๋นนั่นเองแล้วก็มีอันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนผักดองไม่ไม่เหมือนเป็นเป็นเครื่องเคียง
ผัก ผัก เครื่องเคียงเครื่องเคียงนะ
ถัดไปเป็นผักดอง
แล้วก็นี้เป็นผักดองแล้วก็นี้เป็นมิโซชิรุนะก็คือเป็นซุป
มิโซะ
เต้าหู้ยี้ นั่นเองเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยว ส่วนส่วนโกโก้ซังนะเขาสั่งอันนี้เลยนี่เบอร์เก้าก็คือ ดับเบิลด้ง เห็นไหมเขาเขียนภาษาอังกฤษเลยว่า W ใช่ไหมแต่ว่าก็อ่านว่า W ด้งทำไมเขียนว่า W ด้งนั่นเหรอคำว่า W W ในภาษาญี่ปุ่นมันจะไปพ้องเสียงกับคำว่า double คำว่า double ที่แปลว่ามาสองอย่างกับ W เขาอ่านเหมือนกันคือ W เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเขียน W ด้งถ้าเกิดใครเห็น W ที่อย่างนี้ในญี่ปุ่นนะก็คือว่าเวลาสั่งอะไรพวกนี้มันจะมาสอง สองอันนี้ก็คือเป็นอะไรนะเป็นเป็นอะไรอะ เป็นไข่เซนด้งนะแล้วก็มี
เทนโด
เทนด้งก็คือมีข้าวแล้วก็หน้าเทมปุระแล้วก็เป็น
นับ
ข้าวหน้าปลาดิบใช่ไหม จะออกกล้องไปด้วยไหม
ไม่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 
อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยก็ราคา หนึ่งพันแปดสิบ เยนเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างไร นี่นะบนอุปกรณ์อุปกรณ์บนโต๊ะนะก็จะมีเลยมีที่ใส่ช้อนสำหรับกินไข่ตุ๋นใช่ไหมแล้วก็มี ผักดองไม่ใช่ผักดองสิขิงดอง แล้วก็มีอันนี้คือโยชุโชยุนั่นเองส่วนอันนี้มาจิ้มฟันบิวซันชอบมากเลยคือน้ำมาจิ้มฟันแบบไฮโซมากอะดูสิแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นจริงๆเลยเนี่ย อ่ะแจกอาวุธกันอ่ะ อ่ะโกโก้ซัง อาเจเมซัง
เอาตกลงชื่อไหนเนี่ยอะไรโดน
อ่ะเซตของบิวซังก็มาแล้วนะ อันนี้อันแรกเขาก็คือโคบาจิใช่ไหมโคบาจิก็คือที่บอกเครื่องเคียงเมื่อกี้แหละ แล้วก็อีกอันนึงก็คือไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นน่ากินมากดูสิ มันเด้ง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 อย่างนี้ด้วยแหละ นี่อันนี้เลยก็คือชื่อร้านนะ ไทยเรียวบาตะแปลว่าอะไรคุณนายคุณนายเอ็ม
แค่ตรงๆก็ ธงประมงใหญ่
ปลาใหญ่
ธงประมงใหญ่นั่นเอง อ่ะอันแรกเลยชิมโชว์นะ อันนี้ก็คือโคบาจิใช่ไหมดูสิมันก็จะแบบมีขิงแปะๆอยู่ข้างบนด้วยใช่ไหม ลองชิมดูซิมันเป็นอย่างไรบ้าง มันคืออะไรอันนี้คือ มันคือสาหร่ายหรือมันคืออะไรอะ
โมซุกุมันคือสาหร่ายแช่ในน้ำส้มสายชู
ใช่
สาหร่ายแช่น้ำส้มสายชูนะดูนี่ หืมเปรี้ยว
ใช่ดิ
เปรี้ยวแต่ว่า รสชาติสาหร่ายก็ใช้ได้
แต่ต้องตัวก่อน
อ่ะ คำว่าไทยเรียวบาตะนะคำว่าไทยก็คือใหญ่เรียวก็คือประมงบาตะก็คือมาจากคำว่าฮาตะซึ่งแปลว่าธงนั่นเอง ก็เอาว่าไทยเรียวบาตะนะ สมัยก่อนเนี่ยเวลาไม่สมัยก่อนสมัยนี้เหมือนกันมั้งเขาเขาไปจับปลาใช่ไหมเวลาเขาจับปลาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับเข้ามาถ้าเกิดสมมติว่าใครจับปลาได้เยอะเนี่ยเขาจะทักชักธงบนเรือ ประมาณว่าแสดงอภินิหารว่าตัวเองอ่ะจับธงจับปลาได้เยอะ ก็ชักธงไงนั่นแหละก็เลยใช้ชื่อว่าไทยเรียวบาตะนั่นเองนั่นหมายถึงว่าร้านนี้ก็คงจับปลาได้เยอะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะต่อไปก็จะเป็น
เมื่อกี้เขากอง
ชาวันมูชิชาวันมูชิก็คือไข่ตุ๋นนั่นเองชาวันก็คือถ้วยใช่ไหมมูชิก็คืออะไร นึ่ง อาหารชนิดนี้ก็คืออาหารถ้วยนึ่งนั่นเอง ถ้วยนึ่งแล้วแต่เรากินเรากินไข่นะอ่ะดูซิไข่ตักมาซิ ดูไข่แบบไข่ตุ๋นญี่ปุ่นมันจะแบบต้องทำสั่นๆอย่างนี้ด้วยนะเห็นไหม มันจะแบบอู้ยเหมือนเต้าหู้มากๆอย่างนี้ดูน่ากินมากๆโอ้โห อร่อยมากๆนุ่มมากๆนุ่มกว่าเยลลี่อีกอะอร่อยมาก อร่อยจริงๆเลยเนี่ย
ชื่อร้านมันน่ารักอะ
อันนี้นะอันนี้ก็จะเป็น
โมโมบิดิ
อะไรนะเทมปุระเทนด้งเป็นเทนด้งอยู่ในเซตดับเบิลด้งนะของโกโก้ซังนะก็จะมีกุ้งใช่ไหมมีคาโบจะแล้วก็มีอันนี้อะไร
W ดงไง
เห็ด
เห็ดเอริงจิ
เอริงกิแล้วก็มี
ออรินจิ
มีอะไรก็ไม่รู้
เห็ดม่วงไง
มะเขือม่วงป่ะไม่แน่ใจเออนั่นแหละส่วนของบิวซังนะเป็นเซตที่ไปมีซาชิมิใช่ไหมซาชิมิก็จะมีอันนี้ปลาอะไรอ่ะ
มะเขือม่วงอ่ะ
น่าน่าจะฮามาจิไม่ก็คังบาจิ
ฮามา ฮามาจิใช่ไหม แล้วก็อันนี้คือชูโทโร่ป่ะ
ชูโทโร่
แล้วก็อันนี้ก็คือ ทาโกะแล้วก็อันนี้คือคูจิระ
失礼します。ダブル丼になります。
คูจิระอันนี้ก็คือ ปลาวาฬนั่นเอง นี่อันนี้คือปลาวาฬ แล้วทำไมวาซาบิมันมีสีฟ้าๆอยู่ตรงกลางด้วยอ่ะ
ไม่มีมันแค่สะท้อน
อ๋อสะท้อนเหรอเออสะท้อนจริงๆด้วย อันนี้ อันนี้ก็คือดับรูด้งใช่ไหมเมื่อกี้ถ่ายเทมปุระไปแล้วใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นไคเซนด้งไคเซนด้งก็จะมีพวกปลาดิบต่างๆก็จะมีปลาอิคุระมีไข่เจียว มีหมูสับไหมไม่มี น่ากินมากๆนี่อันนี้ก็คือชุดเซตของบิรุซังทั้งเซตเลยนะอันนี้ชุดอะไรนะเทมปุระเคโชกุใช่ไหมก็จะมีเทมปุระเหมือนโกโก้ซังเมื่อกี้แต่ว่าไม่ปัดอยู่บนข้าวนะจะมีน้ำน้ำจิ้มเทมปุระให้เราต้องเอาอันนี้มาจิ้มจิ้มนี้แล้วก็ซดกินใช่ไหมแล้วอันนี้ก็คือเป็น ไอ้เซตผักดองเมื่อกี้แล้วก็มีข้าวมีเซต Sashimi ที่เมื่อกี้ present และตบท้ายด้วยซุปซึ่งซุปอันนี้มันก็จะเป็นซุป ปลาแซลมอนเห็นไหม เป็นชิ้นน่ากินแต่ชิ้นนี้แล้วก็จะมี ไอเอ็มเมื่อกี้อะไรนะ โอบัจิแล้วก็มี ชาวันมูชิอันนี้นี่คือทั้งเซตของบิวซังเลยกินคนเดียวพันแปดสิบเยนเท่านั้น ในในชาวันมูชิไข่ตุ๋นเนี่ยมันใส่แปะก๊วยด้วยแหละมีลูกชิ้นลูกชิ้นด้วยแหละ แล้วก็มีอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่มีข้างในข้าวเยอะมาก
อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ อืมหอยเชลล์ ทำไมซีฟู้ดมากๆอ่ะ อ่ะอันนี้ก็คือซูชิของบิรุไม่ใช่ซูชิที่ Sashimi ของบิรุซังนะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะลองกินคูจิระก็คือปลาวาฬนั่นเอง แลดูแล้วเหมือนเนื้อมากเลยเหมือนเนื้อเหมือนเนื้อวัวมากเลยแบบแดงฉานดูสิ อันนี้คือเนื้อปลาวาฬ ปลาวาฬใช่ไหม จิ้มกับ โยชุหรือโชยุ แล้วก็ อือหือ มันไม่เหมือนอย่างที่คิดอ่ะ
ที่คิดมันเป็นยังไงอะ
มันหลุดคำว่าชั้นออกมา
失礼します。天ぷら盛り合わせすいません。お待たせしました。ご飯セット少々お待ちください。すいません。
กุ้งมันเพิ่มมาสองเท่า อืม เหมือนกับได้อันเนี้ยมาสองเท่าอะ
น่าจะอิ่ม
อ้าวทำไมเงียบอะ
มีมี นึกคำไม่ออก
กระเดือกไม่ลงอะ <laughs> ถ้าพูดตรงๆกระเดือกไม่ลง
ที่เงียบไปนานๆเมื่อกี้ไม่ใช่อะไร มัน มันก็กระเดือกไม่ค่อยจะลงหรืออาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของบิวซังก็ไม่แน่ใจนะ ที่บอกมันไม่เหมือนที่คิดคือว่ามันเป็นเหมือนเนื้อวัวใช่ป่ะ
失礼します。すいません、こちらが
แล้วเราก็จะนึกถึงว่าเนื้อมันต้องบอกว่าเหนียวเหนียวใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เหนียวไงคือเนื้อมันจะแบบนุ่มๆอ่ะแล้วมันจะเละๆอ่ะแต่รสชาติมันก็แปลกๆมันไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตไงมันก็เลยแบบไม่รู้จะตอบได้ไงว่ารสชาติอะไร แต่โดยรวมแล้วก็คือคายออกมา เหลืออีกชิ้นหนึ่งใครจะกินไหม ลองกินดูสิ กูก็ลองกินสิ กูก็อาจจะชอบก็ได้ เอาจริงๆคือคนเราความชอบเหมือนเอ้า คุณนายเอ็มกินหมดเลยอ่ะ คุณนายเอ็มกินหมดเลยเอาแถมไอต่างหาก ไม่อร่อยเหรอ เอาใครอยากรู้ว่าอร่อยรสชาติเป็นไงมาลองกินได้คูจิระที่ญี่ปุ่นนะ บิวซังขอบาย อ่ะอันนี้โกโก้ลองกินดู
อ้าว
กินเข้าไปเลย
รู้อะไรพูดทำไมเนี่ย
เป็นการกินคูจิระครั้งแรกในชีวิตของโกโก้ซังเหมือนกัน
ใส่วาซาบิเยอะๆมันคงช่วยได้
ใช่ที่เมื่อกี้มีข่าวของมันวาซาบิเขาถึงเรียกผิดเนาะ
ดู เป็นไงบ้าง พูดอะไรสักหน่อย
เหมือนปลาดิบธรรมดา
จริงเหรอแต่ว่ารสชาติ
อืม
คือเมื่อกี้คือปลาดิบมัน
คิดว่ามันคาวเพราะเขาไม่ได้เอาเลือดออกมาดูเลือดมันยังอยู่บนจาน
มะแต่ว่าพอกิน ก็เหมือนเคี้ยวลองเคี้ยวเนื้อปลาดูอะ
แต่แต่มันเหนียวเมื่อกี้ที่ขายออกมาคือมันเหนียวมัน
มันไม่เหมือนเนื้อวัว
มันไม่มันมันไม่เหมือน
มันมัน
ไม่เหมือนเนื้อวัว
ไม่เหมือนเนื้อวัว
ใช่
มันก็เหมือนเนื้อปลาเนี่ยแหละแต่ว่า มันอาจจะมี
มันเหนียวเหนียวอ่ะ
ไม่คิดว่ามันเป็นเพราะว่ายังมีเลือด
เออ
เลือดยังนั่นอยู่เลยคิดว่าเขาเอาเลือดออกไปไม่หมด
แต่ความความรู้สึกมันไม่ได้คาวมันไม่ได้แตกต่างกับ
ใช่
กับเนื้อปลาดิบทั่วไปนะ
แต่เมื่อกี้คือบริษัทกำลังจะ
แต่รู้สึกว่ามันคาวเลือด
พยายามจะกลืนลงไปแล้วมันกลืนไม่ลงเพราะว่ามันมันเหนียวอะมันกัดไม่ออกอ่ะ
แสดงว่าไม่ได้ใส่วาซาบิไง
เออมันต้องมีวาซาบิ
ไม่ได้ใส่
ต้องใส่วาซาบิมันช่วยได้
จริงเหรอบริษัทไม่กินวาซาบิอยู่แล้ว
อืม เอาไหมคืนให้
ไม่เอา
ได้ก็คงได้กิน
อย่างอื่นอร่อยชัวร์
เรามากินอย่างอื่นแทนดีกว่าที่เราแบบประจำเลยก็คือ อะไรนะ
เออคัมปาจิมั้งไม่ก็ฮามาจิ
ไม่คัมบาจิก็ฮามาจิเจ๊เจ๊คุณนายเอ็มบอกอ่ะ อันนี้บอกว่าลื่นคอมากกว่า
เมื่อกี้ก็ลื่นคอ
อันนี้ใช้ได้ กินกับ หัวไชเท้าฝอย ตามด้วยขิงดอง รสชาติได้มากขิงดองหวานมาก อันนี้ทาโกะ อืมทาโกะ กรอบอร่อย รสชาติเหมือนปลาหมึกเลย ตามด้วยนี้
เออของเจ๊พังมีมีซุปปะเนี่ย
ก็มีนะ
เขาบอกว่า
อืมก็มิโซชิรุเซโตะ
อร่อยมากนี่อร่อยอร่อยกว่าปลาวาฬเยอะอ่ะ
เดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวให้เมจังไปกิน
อร่อยอร่อยอร่อย
คน เดี๋ยวบอกแล้วไงว่าไอ้ร้านเนี้ยมันแปลกๆมันชอบเดินหลายรอบ
ลองกิน อันนี้คือชูโทโร่
มามามา
ชูโทโร่บอกว่าอู้เด้งๆเนื้อเนียนๆมาก
เมจังถามเขาหน่อย
อืมอันนี้สุดชอบ
ถ้ามันไม่มีจะเอา
อร่อยอร่อยอร่อย ตามด้วยขิงดองเหมือนเดิม อืม สวรรค์ สวรรค์เดินดินเลยเนี่ย อ่ะต่อไปก็จะเป็นการกินเทมปุระนะ มันจะมีเทมปุระน้ำจิ้มเทมปุระอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะมีหัวไชเท้าอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาหัวไชเท้าเนี่ย ใส่มันลงไปในน้ำจิ้มเทมปุระแล้วก็คนๆๆนี่เห็นไหมมันก็จะแบบเป็น เป็นเหมือนคอลอยนิดนึง
คืออะไรวะ
อ่ะลองกินนี้ก่อนสิอ่ะ อันนี้คือ ถั่วฝักยาวที่หั่นสั้นเขาเรียกว่าอิงเกน อ่ะลองกิน
ก็ไม่ได้หั่นสั้นมันก็เกิดสั้นอยู่แล้ว
อ่านี่คืออิงเกนนะนี่
มันเป็น พริกไม่ใช่เหรอ พริก
เดี๋ยวก็รู้
มันเป็นพริก
มันไม่ใช่อิงเกนว่ะ
ก็บอกแล้วมันเป็นพริก
มันคือพริกอะ พริกเขียวอะ
ก็เมื่อกี้เพิ่งกินไปแมปๆ
แล้วเผ็ดไหมนะ
ไม่เผ็ด
อ่ะกินใหม่พริกใหม่ อืมพริกเขียว กลัวเผ็ดมากเลยอะ แต่ไม่รู้สึกเผ็ดแต่ว่าเหม็นเขียวพริก
อืม
แต่โดยรวมอร่อยกินได้ ไม่เหมือนฟูจิระเมื่อกี้ เทมปุระนี้แบบกรอบมากเพราะว่า ทำสดๆร้อนๆอ่ะ แต่ตอนนี้ไม่ร้อนละ อือหือ อันนี้มันใช้ได้ใช้ได้ กินกับข้าวด้วยอร่อย แล้วก็ตามด้วย ซึเคโมโนะอันนี้คือเป็น ไม้ไผ่ใช่ไหม
เอามา
เออหน่อไม้ อืม
ไม่ตะเกียบไม้อย่างดี
ต่อไปนี้ อันนี้คือ ฟักทองภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคาโบจะ แล้วก็เอาคาโบจะจิ้มไปในน้ำจิ้มเทมปุระเมื่อกี้ใหม่แล้วก็ หืมกรอบใช้ได้ใช้ได้ สุดยอดมากๆ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเห็ดป่ะ อันนี้อะไรวะ
อ่า
ปลาหรือเห็ด
ปลา
ปลาผิดบ้าง
เนี่ยดูไม่ออกมันคือปลาหรือเห็ด อ่ะกินไปก็อ่ะกินแล้วเดี๋ยวรู้เองมันคืออะไร อ๋อปลา ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ ขาวๆอ่ะ มันก็อร่อยอร่อยอร่อย อันนี้อะไร อันนี้อะไรอ่ะ
ปลาเหมือนกัน
อันนี้ก็ปลาเหมือนกันนี่อันนี้ก็ปลาอีกอันหนึ่งปลาอะไรก็ไม่รู้ กินอย่างนี้อย่างหน่อยกินโชว์ก่อน ปลานี้ก็อร่อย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  แล้วก็มีอันนี้อันนี้คืออะไรนะ เห็ดเห็ดลิงกีใช่ไหม
ออรินจิ
เห็ด ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า เฮดโด อ่ะเรากินเฮดโดแล้วนะอ่ะ เฮดโดออริงกินี่อร่อยจริงๆเลย เฮดโดออริงกิก็ได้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  ต่อไปก็เป็น ชิ้นสุดท้ายก็คือ กุ้งใหญ่มากดูกุ้งใหญ่กว่าหน้าบิวซังอีกอะ
ไม่มีทอด
สักคำหนึ่งอ่ะ อืม กุ้งฟินาเล่มาก สุดยอดจริงๆเลยอร่อยสุดๆอ่ะตบท้ายด้วย ซุปปลา เขาจะชื่อว่ามิโซะซุปแต่ว่ามันเป็นปลาด้วยแหละ นี่นะข้างในก็มีปลาแซลมอน
มัน
ตรงมาโอโทโร่ป่ะ
มันติด ตรงมันติดมันส่วนมัน
ไม่ใช่เป็นแซลมอน
ปลามีมันอืม ดื่มเลย
ซุปอย่างมัน
คือต้องเป็นซุปของจะกินโซชิ
กินปลานั่นแหละ
อุ้ยซุปซุปโอเคซุปโอเค น้ำซุปใช้ได้
แต่จะชอบหอยมากกว่า
แล้วก็จะมีนี่ด้วยมีหัวเขาเรียกอะไรหัวไชเท้าใช่ไหม โดยรวมแล้วโอเคผ่าน ยกเว้น Kujira ไม่ได้ไม่ได้จริงๆ อันนี้นะเขาก็จะมีเป็นเหล้านะแบบว่าใครกินเหล้าแล้วก็กินไม่หมดเนี่ยก็ฝากไว้ที่ร้านนี้ได้ก็จะมีติดป้ายชื่อนี้ไว้ให้ ส่วนข้างหลังเหล้าเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆลายเซ็นของพวกคนมีชื่อเสียงต่างๆที่มากินร้านนี้แล้วก็มีเยอะแยะเหมือนกัน อ่ะอิ่มออกมาละค่าเสียหายก็คนละพันแปดสิบเยนครั้งหน้านะบิวซังจะพาไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนนะติดตามตอนต่อไปใน NineBeerJP ซีซั่นสามแล้วนะ